สวัสดีนะครับเบลล่าโพสต์เองภาพไฮโซชวินนั่งเคียงข้างสวยหล่อออร่ามาก ถูกจับตามอง งานบุญกฐิน ครั้งล่าสุดปีนี้ไฮโซชวิน หวานใจของเบลล่าราณีเขาไปด้วยหรือเปล่า จนกระทั่งมีการยืนยันว่าเขาไปด้วยกัน พร้อมหน้าครอบครัว เพื่อนพี่น้องอย่างอบอุ่นและอิ่มบุญสุดๆล่าสุดวันนี้ สาวเบลล่าโพสต์อินสตาแกรมอัปเดต ณ วัดสยามพุทธาธิราช เมือง นา โงย่า ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางหลายคน อนุโมทนาบุญสาธุชมความสวยความงามของสาวเบลล่าก็สะดุดตาภาพร่วมที่เบลล่าและหนุ่มชวินนั่งเคียงข้างกัน หวานชื่นสวยหล่อเหมาะ กับเป็นคู่บุญจริงๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ